มาครับ คลิปนี้ เราจะมาทำการ อนุบาล หูช้างด่างเหลืองเพาะไข่นะครับนี่ ที่จริงผมเพาะแบบนี้ นะครับผมเพาะแบบนี้เป็นไข่ไข่ไข่มัน แล้วผมก็ซื้อแก้ว น้ำปั่นแก้วกาแฟนะครับ มาแพ็คหนึ่งแล้วก็มาไว้ใช้เนี่ยแล้วผมก็ใส่ กระถางเล็กสามนิ้วอะ ใส่เข้าไปข้างใน นะครับ ตัวนี้ก็งอกแล้วนะอันนี้ก็หูช้างด่างเหลืองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาอนุบาลกันหลังจากที่มันงอก ผมก็จะปล่อยให้เขาอยู่ใน เนี่ยแก้วแบบนี้จนกว่าใบจะ เนี่ยใบชนฝานะครับเหมือนต้นนี้ นี่ตัวนี้ชนฝาไปแล้ว เอาฝาออกแล้วนะครับ ตัวนี้ดูจะอวบแล้วก็แข็งแรงดี นะครับ ก็ นะครับก็เอาออก นะครับเอาออกจากแก้ว นะครับเขาพร้อมที่จะลงกระถางแล้วตรงนี้ เนี่ยดูรากก่อน มีไหมยังไม่ทะลุเนี่ยเริ่มเริ่มทะลุกระถาง นะครับดูจะโตเร็วนะตัวนี้ดูเขาจะอวบๆก้านใหญ่ๆเนาะ ลายก็อาจจะยังไม่ไม่จัดเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าดูก้านจะยาวๆหน่อยนะเพราะว่าเขาน่าจะหาแสงด้วยเพราะว่ามันอยู่ในร่มนะครับ ตัวนี้มันอยู่ใต้สายขา นะครับ กระถางที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่ตัวนี้น่าจะเป็น ห้าจุดห้า นะ นะครับวัสดุปลูกก็ก็จะมีดินปลูก นะครับเป็นดินสับ นะแล้วก็มีพวก เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟขุยมะพร้าวสับ ครับ มีอะไรอีกมีปุ๋ยคอกครับ แล้วก็มูลไส้เดือนนะครับที่ผมใช้ดูก้นมันจะ ทะลุทะลวงจังเลยเดี๋ยวหาอะไรลองก่อน นะครับ ผสมกันเรียบร้อยนะฮะ ผสมดินปลูกดินผสมกันให้เรียบร้อยเลยอัตราส่วนก็ นะครับใส่ไปเลย ไม่มีอะไรตายตัวครับสำหรับผม ครับ ใส่นั่นเท่านี้ใส่นี้เท่านั้นก็เอาตามความเหมาะสมนะฮะไม่มากเกินไปไม่เยอะเกินไปนะ ที่จริงถ้าถ้าปลูกเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นไปได้เอา นะครับ หินภูเขาไฟอะลองก้นแต่นี้มันก้นมันดูจะ กลวงๆเดี๋ยวเราผมหากระถางใหม่กัน ก็ยังดูจะกลวงๆนะรูใหญ่ไปหน่อย นะครับ เอาหินภูเขาไฟลองน่าจะดี นะครับ ก็เอาลงเลย นะครับ นี่ต้นเล็กอยู่ เอาดินใส่ อ่าแล้วก็มาดูที่ หูช้างเรา ครับ เนี่ย เห็นไหม รากเขาเดินละ นะครับรากเดินเลย นะครับก็มีปุ๋ยนะปุ๋ยที่ผมใส่อะนะครับ มันจะมีหัวเชื้อด้วยที่ผมใช้ที่ผมเป็นสูตรเฉพาะด้วยนี่ เป็นสูตรผสมอะนะครับทำให้รากแตกดี นะครับผมไม่ได้เอามามันอยู่ข้างนอก ตอนนี้ฝนตกเสียงเสียงฝนได้ยินไหมฮะ นะครับก็เอาดินใส่ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเอา เอาปุ๋ยที่ผมใช้มาให้ดู นะตอนนี้ฝนตก ต้องวิ่งเปียว นะครับ ปุ๋ยของผมใช้เนี่ยโหเป็นสูตรเฉพาะเลยก็ว่าได้นะ ทำให้รากแตกดีครับ แทงหน่อเก่งด้วยนะ ก็บอกเลย นะใครสนใจก็ ลองคอมเมนต์ไว้นะครับ อ่าก็เพียงเท่านี้ครับก็เอาลงกระถางแล้วก็ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จ นะครับ เนี่ย ตอนนี้ยังยังไม่ให้ จะยังให้อยู่ในร่มก่อนนะครับรอให้เขาแตกสัก สามใบสี่ใบนู่นแหละ นะ ค่อยออกไปสู่โลกภายนอก นะครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ฮะ นะครับการอนุบาล ก็ไม่ได้เอาออกมาก็เอาลงเลย นะครับแต่ว่าก็ให้อยู่ในร่มก่อนนะอย่าเพิ่ง ให้ไปสูดอากาศข้างนอก <laughs> เดี๋ยวเจอแดดแรงๆเดี๋ยวตายหรือว่าเจอฝนช่วงนี้มันหน้าฝนด้วยนะครับ เจอฝนหนักๆนี่ก็เรียบร้อยเช่นกันนะถ้ายังถ้ายังไม่แข็งแรงนะครับถ้าต้นเขายังไม่แข็งแรงก็เจอฝนหนักๆนี่ก็เรียบร้อยเลยนะครับเปื่อย นะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับน่าจะมีประโยชน์ นะครับ